สวัสดีครับแฟนเพจประมาณว่าครับวันนี้มาคุยกับอาจารย์ประมาณในประเด็นเด็ดๆร้อนๆอีกเช่นเคยแต่ว่าประเด็นวันนี้เป็นประเด็นบนท้องถนนอากู
ได้ไงไม่
ข่าวหนึ่งอากูจำได้ไหมมีเมียหลวง ขับรถ ชน สามีตัวเองเหตุที่เขาชนเพราะอะไรรู้ไหมเขาเอา จี พี เอส เนี่ยติดบนรถสามีของตัวเอง ขับไป ตามไปดูซิสามีมันไปทำอะไร
อืม
ขับไปเจอกิ๊กอากูโอ้โห
ของขึ้น
ผู้ คนที่เป็นเมียหลวง
ของขึ้น
เจอ โอ้โหยิ่งกว่าขึ้นระเบิดเอางี้ดีกว่าชนปั้งเข้าไปคนที่เป็นเมียหลวงณปัจจุบันนี้โดนแจ้งข้อหานะ
จะเหลือเหรอ ชนเขาขนาดนั้น
ต้องถามเถอะว่าคนที่เป็นเมียหลวงเนี่ยนะ เจอสามีตัวเอง นั่งกับไอ้กิ๊กแน่ๆเป็นกิ๊กเลย โดนเจ็บช้ำน้ำใจวันนี้จะอ้างเหตุว่าบันดาลโทสะได้ไหม
มันมันมันอ้างไม่ขึ้นเนี่ย
อ้าว มัน
คือศาลเนี่ย ศาลก็ต้องมองเวลาเขาจะลงโทษคนเนี่ย ว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยเขามีเจตนาเป็นยังไงแบบไหนมันมีเหตุแทรกซ้อนทำให้ อารมณ์เขาแปรปรวนขาดยั้งคิดขาดสติยั้งคิดไหมเพราะมันมีกรอบแต่คำว่าบันดาลโทสะในทางกฎหมายเนี่ย
เป๊ะ โทสะเออใช่
ถึงแม้ว่ากฎหมายจะบังคับว่าโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี
เออ
ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้คือเขาศาลบอกว่ากฎหมายบอกว่าอย่างต่ำห้าปี
ใช่
ศาลอาจจะลงสามปีก็ได้สองปีก็ได้แต่แต่กฎหมายบางบางข้อ
เออ เห็นใจอ่ะบันดาลโทสะใช่
บางข้อบอกโทษจำคุกไม่เกินสิบปีอ่ะสิบปีได้ลงโทษเท่าไหร่ก็ได้เลยสิ ถูกไหมอันนี้อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องเหตุบันดาลโทสะตามกฎหมายก็ดีเนี่ยหรือว่าการกระทำความผิดที่มันมันขาดความยั้งคิดขาดสติอะไรต่างเนี่ย
ถูก
มันก็เป็นมูลอันหนึ่งที่ในการพิจารณาการกำหนดโทษของศาลที่จะดูแต่อย่างเนี้ยไอ้การที่เราจะไปติดตั้ง จี พี เอส ใส่ท้ายรถไปแล้วติดตามแล้วก็บุกแล้วก็ไปเจอแล้วก็ชนจนเขาบาดเจ็บ แล้วมีคนบาดเจ็บตั้งหลายคน โดยเฉพาะคนที่เป็นกิ๊กเนี่ยแขนหักแขนหลุดเปล่า
แล้วหลุดกระดูกหลุดเฉยๆกระดูกหลุดเฉยๆ
หักว่าเอา
ไม่ไม่ถึงใส่เฟือกอ่อนกลับบ้านได้
ถ้าต้องเอฟมิดยี่สิบวันขึ้นไปเนี่ยจะกลายเป็นคดีสาหัสนะ
ไม่
ทำร้ายร่างกายแล้วอันตรายสาหัส
แค่ แค่นี้คุณผู้ชมเมียหลวงก็ช้ำแล้วอาจารย์ประมาณ อาจารย์ประมาณจะให้ติดคุกสาหัสอีก
มันคืออย่างนี้
เอาเอาอธิบายดู
คือการที่ เขาขับรถเรา
เออ
พุ่งชนไปเนี่ยจนเขาบาดเจ็บเนี่ยนะ
ใช่
มันมีเจตนาอยู่แล้วป่ะหนึ่ง เจตนาทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหาย
โอเค
สองเจตนาทำร้ายร่างกายเขา
อ่าไม่เป็นไรทรัพย์สามีเดี๋ยวสามีมันเคลียร์
อ่ะเอาเป็นรถไฟแนนซ์เปล่า
ยุ่งเลย
ว่างั้นผ่อนสิ
ไม่แต่สามีเราต้องรับผิดชอบอ้าว
อันนี้เขาชดใช้เขาชดใช้เขาไม่ได้เพราะว่าคดีมันยอมความได้
โอเค
แต่ไอ้คดีเจตนาทำร้ายร่างกายนี่
เจ็บตัวนี่ดิ
ยอมความไม่ได้
โอ้โห
ทำร้ายร่างกาย
อ้างบันดาลโทสะได้
นี่ดีนะ ดีนะแค่บอกถ้าแขนหลุดนะไม่แขนหักนะถ้าแขนหัก
เออแล้ว
ต้องรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวัน
เสียโฉม
แขนหักขาหักเสียโฉมเสียคานประสาทอะไรเงี้ยที่ปาถะพวกนี้เขาเรียกสาหัสถ้าสาหัสที่โทษจำคุกสิบปีนะ
ไปกันใหญ่ คราวนี้ปัญหาคือทีมเมียหลวงเนี่ยถามโต้งว่าอย่างเงี้ย อ้างบันดาลโทสะได้ไหม
จะไปอ้างบันดาลโทสะยังไงคุณ
เอาอีกแล้วยังไม่ทันได้ถามเลย
เพราะไอ้การที่คุณติด จี พี เอส แล้วคุณตามันเนี่ยมันจ้องมันจ้องไปหาเรื่องเขาอยู่แล้วจะอ้างคือคนบันดาลโทสะเนี่ยมันต้องถูกข่มเหงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม
เออ อ๋อ
ถูกข่มเหง ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมอันนี้คุณคุณจ้องจะไปหาเรื่องเขาอ่ะ
แต่อากู
มันจะเข้าได้ยังไงอ่ะ
อากูคนที่เป็นกิ๊กเนี่ยนะเห็นต่อหน้าเนี่ยมันเท่ากับข่มเหง ถ้าเราเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับไอ้สามีเท่ากับเรามีสิทธิ์ในตัวสามีไหมอากู
อภิสิทธิ์ก็ไม่ว่าอะไรแต่ไอการที่คุณคุณคุณติด จี พี เอส แล้วคุณก็
ใช่
ขับรถตามไปถูกรอยเขาเนี่ย คุณคุณไปหาเรื่องเขาไหม
ผมไปตรวจสอบความถูก
หรือเขามาหาเรื่องคุณ
ผมไปตรวจสอบความถูกต้อง ตรวจสอบความถูกต้อง
อย่างนี้ไม่ได้ตรวจสอบคุณมาที่กูเสียบปึ๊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 บรถลาติดตั้งสามสี่ช่อง ไม่เรียกว่าตรวจสอบอย่างนี้
ฟังไม่ได้
ฟังไม่ขึ้น
สรุปฟังไม่ขึ้นจริงๆ
ฟังไม่ขึ้นฟังไม่ขึ้นแล้วก็ท้ายคนก็เดือดร้อนคนก็เจอเริญพรกันทั้งทั้งบาง
แล้วรถอ่ะทีเนี้ยสมมติว่ามันไม่ไม่สมมติเลยเพราะรถคนอื่นเสียหายนอกจากรถสามีตัวเองมีรถคนอื่นเสียหายด้วยกู
เออเอาใช่
ไปกันใหญ่เลยทำไงทีนี้
หนึ่งหนึ่งรถเราเองเนี่ย
เออ
ประกันก็ไม่จ่าย มันไม่อุบัติเหตุแล้วเราเจตนาชนเนี่ย
เออใช่
มันไม่อุบัติเหตุแล้วประกันเราก็ไม่จ่ายสองไอ้คันที่เราไปชนเนี่ยตั้งหลายคัน
ตายละงานนี้ เออ
แต่ละคันเนี่ยเขาก็มีประกันประกันเขาก็ซ่อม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 เสร็จเขาก็มาไล่เบี้ย
มาเรียกกับเรา ยุ่งเลย
เอากับเรา
เฮ้ยตายละงานนี้
เอากับเรากับบริษัทประกันเรา
โอ้โหเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ย
ยุ่งสิโอ้โหเนี่ย
นี่ติด จี พี เอส อย่างเดียวอ่ะ
อารมณ์ชั่ววูบ เคยเห็นกับตาเลยนะ เคยเห็นกับตาเลยก็ว่า ภรรยามาหามามาปรึกษาสำนักงานบอกช่วยสืบหน่อยว่าสามีมีภรรยาน้อยหรือเปล่า
เออใช่
เราก็แนะนำพี่อย่าไปสืบเลยสืบไปก็ไล่บอยไม่อยู่อยู่หรอก
เพราะว่า
สู้พี่ใช้ศิลปะในการครองเรือนดีกว่า
โอ้โห
ใช่ไหมถ้ารู้ว่าสามีเรามันมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กแกคุณก็ใช้ศิลปะในการครองเรือน
ว่ายังไงครับ
เข้มงวดกวดขัน ไปไหนไปด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ใช้ฝีมือ ใช้ฝีมืออย่าไป
อันนี้คือฝีมือล้วนๆอันนี้ฝีมือล้วน
อย่าอ่าอย่าไปสืบจนถ้าพยานหลักฐานชัดเจน
ๆมันมัดตัว
พอพยานหลักฐานชัดเจนมาตัวปั๊บนะ พอเปิดเผยมาปั๊บไอ้ไอ้เนี่ยหมาจนตอก
มันสู้อะดิ
เออมันมันไม่สู้เลยมันจูงมือไอ้ไอ้ไอ้เมียน้อยแล้วออกจากบ้านไปเลยเลยดิ
เอ้า โอ้ตายแล้ว
แล้วก็มานั่งฟ้องร้องฟ้องหย่าฟ้องอะไรกัน ครอบครัวแตกแสลกขาดมันมัน
ไม่ work
ศิลปะการครองเรือนเนี่ยมันมันไม่ใช่วิธีการรุนแรง
มันไม่ได้ โอ้โห
มันเป็นวิธีการที่แยบยล
อืม
แยบยลแล้วก็เป็นเป็นศิลปะจริงๆคือ
เรียกว่าอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อะไรที่มันมัดตัวเกินไป
แล้วเราคิดพื้นฐานจากพระพุทธเจ้า ถ้าเรารักคนนี้ เราจงมีความเราจงมีความสุขเมื่อเขาเห็นเขามีความสุข
สุดยอดแฟนเพจประมาณว่าฟัง
ใช่ไหม
เออ
มันจะรักคนนี้พอเห็นเขามีความสุขปั๊บเราเป็นทุกข์ อันนี้ไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่
ต้องใช้หลักพระพุทธเจ้าเมื่อคนที่เรารักเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
สูตรของอาจารย์ประมาณเนี่ยใช้ความดีและความเข้าใจดึงสามีกลับคืนมา
ใช่ ใช่
จี พี เอส ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ความดีความเข้าใจเนี่ยมันชนะทุกอย่าง
เทคโนโลยีไม่ต้อง เออ
ใช่ไหม
แล้วพอพูดถึงเรื่องรถเนี่ยมันมีอันนึงอยากจะให้หูฟังจริงเพราะว่าช่วงนี้คลิปเกี่ยวเรื่องรถยนต์น่ากลัวมากไม่ว่าจะคลิปขับรถเร็วคลิปมีเรื่องบนท้องถนนคลิปประเภทใช้ความประมาทอากูอยากจะให้อากูฝากแฟนเพจประมาณว่าจริง
คือ คือเราเห็นคลิปแล้วไม่สบายใจ
โอ้โหไม่สบายใจจริง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ย
ครับ
มัน มันแบบไม่สบายใจคือบางทีขับรถไปแล้วก็บั่นไส้กันแล้วก็เบียดกันไปเบียดกันไปเบียดมาเกิดไปเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตายคู่ก็มี
เออ โอ้ยุ่ง
บางเรื่องมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันก็จำเป็นนะนั่นแหละแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงได้
ครับ หลีกเลี่ยงได้
ก็หลีกเลี่ยงซะ
อืม
เนี่ยเราโดยเฉพาะอย่าไปมีเรื่องบนท้องถนนไปมีเรื่องบนท้องถนนแล้วมันทำให้คนเขาเดือดร้อนหมด
ครับ
บางคนเนี่ยขับรถเบียดกันไปเบียดมาบั่นไส้กันจอดรถไปด่ากัน
ยิงกัน
ด่ากันพอด่ากันเสร็จยิงกันยิงกันเสร็จรถก็ตีกันไปหมด
ยิงกัน ไปเรื่องไปกันใหญ่โต
บางคนบ้าบอคอแตกเมายาบ้าขึ้นมาก็ขับรถบรรทุกวิ่งบนถนนวิ่งเร็วชนตรงนู้นชนอย่างนี้ชนไปชนมาเดือดร้อนกันเลยรถเสียหายเป็นร้อยคันก็มี
มันดูหนังมากไป
ไอ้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 พวกนี้เนี่ยคือเราอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา
อืม
ใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวัง
ครับ
นะครับสติสัมปชัญญะก็สำคัญ
ใช่
ถ้าวันไหนขาดสติสัมปชัญญะก็พยายามอย่าใช้รถใช้ถนน
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันขาดสติยั้งคิดเมื่อไหร่ ก็ต้อง ก็อยู่เฉย
เออ
อยู่เฉยเฉย
เฉย
นิ่งๆสยบการเคลื่อนไหวอ่านะครับ
ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวเออ นะฝากแฟนเพจประมาณว่าไว้นะครับ
อ่ะไปหา เอ็ม ดี เมทานดีกว่าโชคดีครับ
ให้สมองดี
เพื่อประสิทธิภาพสมองดีกว่าโชคดีครับ เอ็ม ดี เมท ลดภาวะสมองเสื่อมเสริมสร้างความจำบำรุงสมอง ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า